หากคุณอายุเกิน 70 ปีคุณจำเป็นต้องหยุดทำผิดพลาดทั่วไปนี้เกี่ยวกับการดื่มน้ำก่อนที่จะสายเกินไปทุกๆวันผู้สูงอายุหลายพันคนกำลังใช้พลังงานไปโดยไม่รู้ตัวทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแอลงและหัวใจทำงานหนักเกินไปเพราะวิธีการดื่มน้ำของพวกเขาแล้ว ถ้าผมบอกคุณว่าแค่การเคลื่อนไหวง่ายๆนี้กำลังเร่งการแก่ตัวของร่างกายคุณอย่างเงียบๆล่ะ อ่านต่อไปเพราะสิ่งที่คุณจะได้รู้ในวันนี้อาจเปลี่ยนแปลงสุขภาพและความมีชีวิตชีวาของคุณตั้งแต่วันนี้ หากคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกให้สมัครและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของเรา คุณเคยสังเกตไหมว่าความกระหายน้ำของคุณไม่เหมือนเมื่อก่อน มันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งเปลี่ยนไปในตัวคุณอย่างเงียบๆบางทีเมื่อก่อนคุณอาจจะรู้สึกกระหายน้ำอย่างมาก หลังจากเดินหรือหลังมื้ออาหารคุณจะรู้สึกอยากดื่มน้ำแต่ตอนนี้มันต่างออกไปร่างกายของคุณเหมือนกับว่ามันเงียบไปเหมือนกับลืมส่งสัญญาณสำคัญให้คุณคุณอาจจะใช้เวลาหลายชั่วโมงโดยไม่จำได้ว่าต้องดื่มน้ำเมื่อคุณดื่มน้ำมันก็ไม่ทำให้คุณรู้สึกกระปรี้กระเปร่าหรือมีสมาธิเหมือนเมื่อก่อนมันแค่ผ่านไปเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น และที่สำคัญที่สุดมันไม่ใช่ความผิดของคุณผมอยากให้คุณฟังให้ดีคุณไม่ได้ทำผิดไม่ได้ประมาทสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของการแก่ตัวแต่เป็นเรื่องที่แทบจะไม่ได้รับการพูดถึงด้วยความจริงจังที่มันสมควรจะได้รับหลังจากอายุ 70 ปีร่างกายจะเข้าสู่ช่วงใหม่ที่ซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงไปโดยแม้กระทั่งการทำงานพื้นฐานที่สุดอย่างการกระหายน้ำก็เริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบๆตามการศึกษาของสถาบันสุขภาพแห่งชาติในปี 2023 ระบุว่าสมองของผู้สูงอายุจะไม่ตอบสนองต่อสัญญาณกระหายน้ำเหมือนคนหนุ่มสาวและแม้ว่าจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ผลกระทบอาจยิ่งใหญ่ คิดถึงเรื่องนี้ผู้สูงอายุหลายล้านคนกำลังประสบกับภาวะขาดน้ำเรื้อรังโดยไม่รู้ตัวและไม่ใช่แค่กรณีสุดขีดที่โรงพยาบาลผมกำลังพูดถึงผู้คนที่เดินไปมาทำอาหารอ่านหนังสือทำกิจวัตรประจำวันไปขณะร่างกายของพวกเขากำลังค่อยๆสูญเสียน้ำที่มันต้องการอย่างช้าๆเหมือนต้นไม้ที่เหี่ยวเฉาลงแม้ว่าจะได้รับแสงแดดนี่คือโศกนาฏกรรมเงียบๆของการขาดน้ำในวัยชรา ตอนนี้นี่คือการพลิกผันที่แท้จริงปัญหาคือไม่ใช่แค่การดื่มน้ำเท่าไหร่แต่มันคือวิธีที่คุณดื่มน้ำนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกประทับใจอย่างลึกซึ้งเมื่อทำงานกับผู้ป่วยของผม ผมเห็นผู้สูงอายุหลายคนพยายามอย่างเต็มที่ดื่มน้ำหนึ่งแก้วหลังตื่นนอนตามคำแนะนำ8 แก้วต่อวันแต่ยังรู้สึกอ่อนล้าสมองเบลอและบางครั้งยังมีอาการที่น่ากังวลเช่นหัวใจเต้นเร็วหรือเวียนศีรษะ ให้ผมเล่าเรื่องของคุณมายะผู้หญิงอายุ 74 ปีที่น่ารัก และกระฉับกระเฉงเธอมักจะทำตามคำแนะนำทางการแพทย์เสมอเธอมาหาผมด้วยความกังวลเกี่ยวกับอาการเวียนศีรษะที่เกิดขึ้นตลอดเวลาความอ่อนล้าที่ไม่หายและอาการหัวใจเต้นเร็วแปลกๆโดยเฉพาะตอนเช้าเธอมั่นใจว่าการดื่มน้ำของเธอนั้นดีเยี่ยมทุกเช้าเธอจะดื่มน้ำ2 แก้วทันทีหลังตื่นนอนคิดว่าเธอกำลังล้างลำไส้และเพิ่มพลังให้กับร่างกายแต่สิ่งที่เธอไม่รู้สิ่งที่ไม่มีใครอธิบายให้เธอฟังคือหัวใจของผู้สูงอายุไม่ตอบสนองเหมือนกับหัวใจของคนหนุ่มสาว กิจวัตรที่ดูเหมือนจะมีสุขภาพดีนั้น กลับทำให้ระบบหลอดเลือดของเธอเผชิญกับความเครียดที่ไม่จำเป็นไต ที่มีอายุมากขึ้น ไม่สามารถจัดการปริมาณน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพเหมือนเมื่อก่อน และหลอดเลือดที่บอบบางก็อาจตอบสนองในทางลบต่อการเติมน้ำเข้าไปมากๆ ในทันทีการดื่มน้ำมากเกินไปทันที โดยเฉพาะหลัดงอจากอดน้ำมาหลายชั่วโมงอาจทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้นหรือแม้แต่ทำให้เกิดภาวะที่อันตรายเรียกว่า ภาวะโซเดียมต่ำในเลือด ซึ่งทำให้ระดับโซเดียมในเลือดลดลงจนถึงระดับอันตราย บางครั้งร่างกายของเราในความฉลาดของมันก็พยายามเตือนเรา แต่เรากลับไม่เข้าใจภาษาที่มันใช้ หลังจากทำงานร่วมกับเธอ ผมเสนอสิ่งที่ง่ายแต่มีพลังในการเปลี่ยนแปลง แทนที่จะดื่มน้ำ2แก้วในครั้งเดียว ผมขอให้เธอดื่มน้ำเป็นช่วงๆดื่มน้ำทีละน้อยตลอดทั้งวันก่อนมื้ออาหารหลังจากเดิน หรือขณะทำอาหารผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นน่าทึ่งในไม่กี่สัปดาห์มายารู้สึกมีสมาธิมากขึ้นพลังกลับคืนมาอาการเวียนศีรษะหายไปและอาการหัวใจเต้นเร็ว กลายเป็นความทรงจำที่ห่างไกล การเปลี่ยนแปลงนี้แม้ว่าจะดูเล็กน้อยแต่ได้รับการสนับสนุน จากงานวิจัยที่สำคัญการศึกษาหนึ่งในปี 2022 ที่ตีพิมพ์ใน Journal of Gerontology พบว่าผู้สูงอายุที่ดื่มน้ำเป็นช่วงๆตลอดทั้งวันมีการปรับปรุงถึง 30% ในการป้องกันการล้ม 25% ในการปรับปรุงคะแนนทางความคิด และมีความเสถียรทางอารมณ์ที่แข็งแกร่งขึ้น ไม่เชื่อเหรอ แค่ดื่มน้ำเป็นช่วงๆแทนที่จะดื่มทั้งหมด ในครั้งเดียวก็สามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางสุขภาพของคุณได้ นี่คือความผิดพลาดหมายเลขหนึ่งที่ผมเห็นซ้ำแล้วซ้ำเล่า การดื่มน้ำมากเกินไปในครั้งเดียว เราถูกสอนมาหลายปีว่า 8 แก้วต่อวัน คือสูตรมหัศจรรย์ แต่จริงๆ แล้วมันเป็นแค่ครึ่งหนึ่งของเรื่องราวสิ่งที่ไม่ค่อยพูดถึงคือ หลังจากอายุ 70 ปีร่างกายของเราก็ไม่สามารถประมวลผล 8 แก้วนั้นได้เหมือนเดิมเราไม่ใช่ระบบอัตโนมัติ เราคือสิ่งมีชีวิตที่แก่ตัวลง พร้อมกับรายละเอียดที่ละเอียดอ่อน และเราต้องการกลยุทธ์ที่ปรับให้เหมาะสมกับช่วงเวลานี้ หัวใจของคุณ ไตของคุณ ระบบย่อยอาหารของคุณทุกอย่างกำลังขอความกรุณามากขึ้น ขอความอ่อนโยนมากขึ้นแทนที่จะบังคับให้มันประมวลผลน้ำทั้งหมด ในครั้งเดียวสิ่งที่มันต้องการจริง ๆ คือการได้รับน้ำที่สม่ำเสมอ และอ่อนโยนที่ไหลไปเหมือนกับแม่น้ำที่เงียบสงบ ไม่ใช่พายุที่พัดผ่าน ดังนั้นหากคุณหรือใครที่คุณรักกำลังประสบกับอาการอ่อนเพลียที่ไม่สามารถอธิบายได้ ความสับสน หรือแค่รู้สึกไม่เหมือนเดิม ฉันขอเชิญคุณลองมองสิ่งที่ง่ายที่สุดก่อน วิธีการดื่มน้ำของคุณ เพราะบางครั้งการเปลี่ยนแปลงเล็กเน้นที่ทำด้วยความใส่ใจ และความรักคือสิ่งที่มีพลังในการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง การศึกษาที่เผยแพร่ในวารสาร Age and Aging ที่มีชื่อเสียง ได้เปิดเผยสิ่งที่ผู้สูงอายุหลายคนไม่รู้ แต่สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเขาได้อย่างสิ้นเชิง จากการวิจัยนี้ ผู้ที่อายุมากกว่า 70 ปีและดื่มน้ำมากกว่า 300 มิลลิลิตร ประมาณ 10 ออนซ์ ในครั้งเดียวมีโอกาสสูงกว่ามาก ที่จะประสบกับภาวะความดันโลหิตต่ำที่เกิดขึ้นเมื่อยืนขึ้นอย่างกระทันหัน ซึ่งไม่เพียงทำให้เกิดอาการเวียนศีรษะแต่ยังเป็นสาเหตุของการล้มที่พบได้บ่อยในผู้สูงอายุ ซึ่งบางครั้งอาจมีผลลัพธ์ที่ร้ายแรงเช่นกระดูกหักหรือการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล หากคุณยังคงดูวิดีโอนี้และพบว่าบทเรียนเหล่านี้เป็นประโยชน์ กรุณาคอมเมนต์ 1 ด้านล่างเพื่อให้ฉันทราบว่าคุณยังอยู่กับฉัน บทเรียนที่นี่ชัดเจนและเร่งด่วน ไม่เพียงแต่ปริมาณน้ำที่คุณดื่ม แต่ยังรวมถึงวิธีการที่คุณดื่มอีกด้วย วิธีที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพที่สุดตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ คือการดื่มน้ำอย่างค่อยเป็นค่อยไปและสม่ำเสมอตลอดทั้งวันโดยดื่มทีละน้อย 3-4 ออนซ์ทุกๆ 60-90 นาที วิธีนี้จะช่วยหลีกเลี่ยงการดื่มน้ำในปริมาณมากเกินไปในครั้งเดียว ซึ่งอาจทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตของคุณไม่สมดุล และช่วยรักษาความสมดุลของชีวิตคุณได้ ความผิดพลาดแรก การดื่มน้ำมากเกินไปในครั้งเดียว เป็นเพียงจุดเริ่มต้นอีกหนึ่งความผิดพลาดที่พบบ่อยและมักมองข้ามไปคือการดื่มน้ำจำนวนมากก่อนเข้านอนบางทีคุณหรือคนที่คุณรู้จัก อาจคิดว่านี่จะช่วยให้ร่างกายยังคงชุ่มชื้นในตอนกลางคืนแต่ความจริงอาจแตกต่างออกไปในขณะที่คุณหลับไตของคุณยัดสังคมกรองและทำงานแต่การควบคุมการขับถ่ายของคุณไม่เหมือนกับเมื่อหลายสิบปีก่อนสิ่งนี้เพิ่มความเสี่ยงที่คุณจะตื่นขึ้นมาหลายครั้งในตอนกลางคืน รู้สึกเหนื่อย และขัดจังหวะการพักผ่อนที่ลึก ซึ่งร่างกายของคุณต้องการเพื่อการฟื้นฟูแอร์ และเติมพลังแย่ไปกว่านั้น การตื่นกลางคืนทำให้คุณเสี่ยงที่จะล้ม เพราะการลุกขึ้นมาท่ามกลางความมืดอาจเป็นอันตรายหากการตอบสนองหรือความแข็งแกร่งของคุณไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีที่สุด วิธีแก้ปัญหานี้ง่ายแต่เปลี่ยนแปลงชีวิต หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำอย่างน้อย 1 ชั่วโมงครึ่งหรือ 2 ชั่วโมงก่อนเข้านอนแทนที่ดวยการมุ่งเน้นการดื่มน้ำในช่วงเช้าและกลางวัน โดยเฉพาะก่อนมื้อเย็น ด้วยวิธีนี้ ร่างกายของคุณจะได้รับน้ำที่จำเป็นต่อการทำงานได้ดีโดยไม่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพการนอนหลับหรือความปลอดภัยในช่วงกลางคืน แต่ความผิดพลาดที่แพร่หลายและอันตรายที่สุด คือการไว้วางใจความรู้สึกกระหายน้ำในการตัดสินใจว่าเมื่อไรจะดื่มน้ำที่นี่ ฉันขอเน้นย้ำ นี่อาจเป็นตำนานที่อันตรายสำหรับผู้สูงอายุหลังจากอายุ 70 ปี ความสามารถของร่างกายในการรับรู้ความกระหายน้ำจะเริ่มลดลงตัวรับออสโมเซนเซอร์ที่ทำหน้าที่ตรวจจับเมื่อคุณต้องการน้ำจะมีความไวลดลงตามอายุนั่นหมายความว่าคุณอาจจะเริ่มขาดน้ำเล็กน้อยแม้ก่อนที่จะรู้สึกกระหายครั้งแรก และแม้ว่าความขาดน้ำนี้จะเล็กน้อย ผลกระทบของมันไม่ใช่เรื่องเล็กเลยมันอาจส่งผลต่อความจำ ความสมดุล เวลาในการตอบสนองต่อสิ่งเร้า และระดับพลังงานทั่วไปของคุณ คุณสามารถจินตนาการได้ไหมว่าเรื่องง่ายๆ เช่นการไม่รู้สึกกระหายน้ำตามเวลาอาจส่งผลกระทบต่อสิ่งที่สำคัญในชีวิตประจำวันของคุณได้อย่างไร ขอแบ่งปันเรื่องราวของนายสุเทพ ชายอายุ 79 ปีที่มาปรึกษาฉัน ด้วยอาการอ่อนเพลียเรื้อรัง ตะคริวที่ขาที่ยากต่อการเดินและความสับสนเล็กน้อยที่บางครั้งทำให้เขารู้สึกหลงทางในบ้านของตัวเอง นายสุเทพไม่ดื่มน้ำมากในช่วงกลางวัน เพราะเขาไม่รู้สึกกระหายร่างกายของเขาได้หยุดส่งสัญญาณที่สำคัญนี้ และมันทำให้เขาเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้ระดับน้ำในร่างกายของเขาต่ำมาก และสิ่งนี้สะท้อนถึงสุขภาพและคุณภาพชีวิตของเขา ด้วยกลยุทธ์ง่ายๆแต่มีประสิทธิภาพ ฉันได้แนะนำให้เขาจัดตารางการดื่มน้ำเป็นระยะระยะฉันแนะนำให้เขาดื่มน้ำในเวลาที่กำหนด เมื่อตื่นนอน ตอนกลางเช้า ตอนกลางวัน ตอนบ่าย มื้อเย็นและหลังจากเดินเล่นเบาๆภายในไม่กี่สัปดาห์ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้นน่าทึ่งแรงกลับมาความชัดเจน ทางจิตใจกลับมาและอาการอ่อนเพลียและความสับสนลดลงอย่างเห็นได้ชัดประสบการณ์นี้ยืนยันให้ฉันอีกครั้งว่าการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย สามารถมีผลกระทบอย่างมากต่อชีวิตของผู้ที่อยู่ในช่วงนี้ ความจริงที่เราทุกคนต้องยอมรับ ถ้าเรามีอายุมากกว่า 70 ปี คือร่างกายของเราไม่ทำตามกฎเดียวกับที่เราเคยทำเมื่อยังหนุ่มสาวการยึดติดกับพฤติกรรมเก่า หรือมองข้ามสัญญาณจากร่างกายของเราสามารถนำไปสู่การสึกหรอที่เงียบและช้า แต่ก็ไม่หยุดยั้งซึ่งทำลายพลังชีวิตของเราจากภายใน ผลกระทบที่น่ากังวลอย่างหนึ่ง จากการขาดน้ำในวัยชราคือผลกระทบต่อกล้ามเนื้อของเราเมื่อเราคิดถึงการเสริมสร้างหรือรักษากล้ามเนื้อให้แข็งแรง สิ่งแรกที่เรานึกถึงคือโปรตีน การออกกำลังกายหรืออาหารเสริมแต่มีน้อยคนที่รู้ว่าการขาดน้ำอาจเป็นสาเหตุหลักที่เร่งกระบวนการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อที่เรียกว่าซาโคเพเนีย ซึ่งเป็นการสูญเสียมวลและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อที่เกิดขึ้นตามอายุ ไม่ใช่แค่การขาดน้ำที่ทำให้รู้สึกเหนื่อย หรืออ่อนแอชั่วขณะมันเป็นปัญหาที่ซับซ้อนที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของเซลล์ การฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และอาจขัดขวางความสามารถของกล้ามเนื้อในการฟื้นฟู และคงความกระปรี้กระเปร่า โดยไม่มีการดื่มน้ำที่เพียงพอ ทุกกระบวนการนี้จะช้าลง และกล้ามเนื้อจะสูญเสียความแข็งแรงและความต้านทานเร็วกว่าที่คาด หากคุณกังวลเกี่ยวกับความแข็งแรง การเคลื่อนไหว หรือแค่ต้องการใช้ชีวิตที่มีพลัง และกระฉับกระเฉง การเข้าใจความสำคัญของการดื่มน้ำที่ค่อยเป็นค่อยไปและมีสติไม่ใช่แค่ทางเลือก มันเป็นสิ่งจำเป็นที่สำคัญน้ำไม่ใช่แค่ของเหลวที่ดับกระหาย แต่มันคือเชื้อเพลิงที่สำคัญที่ทำให้ร่างกายของคุณรักษาเซลล์แต่ละเซลล์ กล้ามเนื้อแต่ละเส้น ให้ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ การศึกษาที่เผยแพร่ในปี 2022 โดยวารสาร Journal of Clinical Nutrition พบข้อมูลที่น่าตกใจแต่สำคัญ ผู้สูงอายุที่ขาดน้ำแม้เพียงเล็กน้อยมีมวลกล้ามเนื้อน้อยกว่าผู้ที่ดื่มน้ำเพียงพอถึง 13%โดยเฉลี่ยสามารถดูเหมือนแค่ตัวเลข แต่ในร่างกายของคนที่อายุ 75 80 หรือแม้แต่ 90 ปี ความแตกต่างนี้สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างมาก นั่นหมายความว่าความสามารถในการขึ้นบันได หรือแค่ยืนขึ้นจากเก้าอี้ด้วยความมั่นคง หรือการต้องพึ่งพาคนอื่น หลายคนไม่รู้ว่ากล้ามเนื้อของเราประกอบด้วยน้ำถึง 76% นี่ไม่ใช่ข้อมูลทางเทคนิค แต่มันเป็นความจริงที่เราต้องเข้าใจเพื่อดูแลความแข็งแรงการทรงตัวและความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่น้ำไม่เพียงแค่เป็นตัวขนส่งสารอาหารไปยังเซลล์กล้ามเนื้อของเรา แต่ยังเป็นระบบทำความสะอาดที่กำจัดของเสียที่สะสมเมื่อเราเคลื่อนไหวเดินนอหรือออกกำลังกายโดยไม่สามารถขาดการไหลของน้ำได้ เพราะถ้าไม่มีการไหลของน้ำของเสียเหล่านี้ จะสะสมกล้ามเนื้อจะกลายเป็นช้าแข็งกระด้างเสี่ยงต่อการเป็นตะคริว และที่แย่ที่สุดคือน้ำจะทำให้การฝืน พ้นตัวช้าลงเหมือนกับว่ากล้ามเนื้อของเราลืมวิธีการเคลื่อนไหวไปเสียแล้ว แต่ผลกระทบไม่ได้หยุดแค่ที่นั่นหากร่างกายไม่ได้รับน้ำอย่างเพียงพอแม้การขาดน้ำเพียงเล็กน้อย ก็สามารถทำให้ร่างกายต้องตัดสินใจทำบางสิ่ง เพื่อความอยู่รอด ในช่วงเวลานั้น ร่างกายจะเริ่มสลายเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเพื่อดึงน้ำที่จำเป็นออกมา เพื่อให้ยังคงสามารถทำงานของอวัยวะสำคัญยอได้กล่าวคือร่างกายจะเสียสละพลังงานของคุณเพื่อรักษาอวัยวะที่สำคัญให้ทำงานได้และทั้งหมดนี้อาจเกิดขึ้น โดยที่คุณไม่รู้ตัวขณะที่คุณคิดว่ากำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง ขอให้ฉันเล่าเรื่องของนายสมชายชายให้ฟังสมชายเป็นชายวัย 78 ปีที่เคยเป็นทหารมานาน ซึ่งมาหาฉัน ด้วยความท้อแท้เขาบอก ด้วยความภูมิใจแต่เหนื่อยล้า ผมทำทุกอย่างถูกต้องผมทานอาหารที่ดีกิน โปรตีน เยอะผมออกกำลังกายในที่นั่งทุกวันแต่ผมรู้สึกอ่อนแอลงขาของผมไม่ตอบสนองเหมือนเดิม ผมไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น และสิ่งที่เขากำลังทำก็ถูกต้องหลายอย่างแล้ว ยกเว้นอย่างเดียวคือการดื่มน้ำ เราได้ทำการประเมินระดับน้ำในร่างกายและผลที่พบก็ทำให้เราตกใจ นายสมชายมีอาการขาดน้ำเรื้อรังร่างกายของเขากำลังอยู่ในโหมดฉุกเฉินกล้ามเนื้อทุกส่วนที่เขาพยายามเสริมสร้าง ด้วยความพยายาม และวินัยกลับถูกทำลายอย่างเงียบๆจากการขาดน้ำมันไม่ใช่เรื่องของอาหารเสริม ไม่ใช่เรื่องของอายุหรืออาหารแต่มันเป็นแค่เรื่องน้ำ ฉันแนะนำให้เขาทำการเปลี่ยนแปลงที่ง่ายมากๆ ให้ดื่มน้ำ 180 มล.พร้อมกับมื้ออาหารทุกครั้ง และเพิ่มน้ำอีก 120 มล.หลังจากทำกิจกรรมทางกายเช่นการเดินเล่นแม้จะเป็นแค่การเดินเบาๆภายในไม่ถึง 2 เดือนผลลัพธ์ก็ดังขึ้นมาเองความแข็งแรงของการจับสิ่งของ ซึ่งดูเป็นเรื่องพื้นฐานแต่สำคัญมาก ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดและที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อเขาบอกกับน้ำตาคลอว่า เขาผมไม่พลาดเวลาขึ้นบันไดอีกแล้วรู้สึกเหมือนกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง นั่นคือสิ่งที่ทุกคนต้องการไหม รู้สึกว่าเราไม่ได้หายไปช้าๆรู้สึกว่าเรายังสามารถควบคุมได้ และนายสมชายไม่ใช่กรณีเดียว การศึกษาของมหาวิทยาลัยนอร์โครคานพิสูจน์ ให้เห็นว่าการดื่มน้ำอย่างเหมาะสมสามารถเพิ่มการสังเคราะห์โปรตีนของกล้ามเนื้อได้ถึง 18% ในผู้สูงอายุนั่นหมายความว่าร่างกายจะตอบสนองได้ดีขึ้น กับอาหารที่คุณทานการออกกำลังกายที่คุณทำ และแม้กระทั่งการทำกายภาพบำบัดกล่าวอีกในหนึ่งน้ำช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทุกอย่างที่คุณทำเพื่อรักษาสุขภาพของคุณมันเหมือนกับการเปิดสวิตช์ที่ทำให้ทุกสิ่งทำงานได้ดีขึ้น หากคุณคิดว่าการขาดน้ำมีผลแค่กับกล้ามเนื้อฉัน ต้องบอกว่ามันก็ส่งผลกับสมองของคุณเช่นกันและนี่คือสิ่งที่ฉันรู้สึกเสียใจอย่างมากเมื่อเห็นในผู้ป่วยของฉัน คนที่มีความสามารถและประวัติที่น่าสนใจเริ่มประสบกับสิ่งที่หลายคนเรียกว่า หมอกในสมอง โดยไม่รู้ว่าเป็นเพียงแค่ขาดน้ำที่ไม่เคยได้รับ สมองประกอบด้วยน้ำถึง 75% นั่นทำให้มันเป็นหนึ่งในอวัยวะที่ไวต่อการขาดน้ำ เมื่อระดับน้ำในร่างกายลดลงแม้แค่เล็กน้อยสมองจะรับรู้ได้ทันทีการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองจะลดลงเซลล์ประสาทจะสื่อสารกันได้แย่ลง และผลที่ตามมาคือผู้สูงอายุอาจพบกับความสับสนความยากลำบากในการตั้งสมาธิลืมสิ่งต่างๆ และแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ การเสื่อมถอยนี้ไม่ได้เกิดขึ้นทันทีบางครั้งมันเป็นการเสื่อมถอยอย่างช้าๆ และเงียบๆ จนทำให้เรามักจะโทษอายุแต่ไม่ทุกสิ่ง จะเป็นความผิดของวัยชราบางครั้งแค่เพียงสมองของเราหิวน้ำ และเมื่อให้มันน้ำคุณจะได้เห็นความชัดเจนกลับคืนมาเหมือนที่เคยมีมาก่อน ฉันจำผู้หญิงคนหนึ่งที่บอกฉัน หลังจากที่เธอปรับปรุงการดื่มน้ำว่า คิดว่าฉันกำลังจะสูญเสียสติ แต่มันแค่ขาดน้ำเท่านั้น ตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนตื่นขึ้นมาใหม่ ดังนั้นหากคุณอายุมากกว่า 70 ปีฉัน ขอเชิญให้คุณมองแก้วน้ำของคุณด้วยตาสายตาที่แตกต่าง อย่ามองมันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำไม่ใช่ภาระที่ไร้สาระแต่มันคือการกระทำที่แสดงถึงความรักต่อตัวเองเหมือนกับยาที่เงียบแต่ทรงพลังน้ำไม่เพียงแค่ดับกระหายแต่มันยังฟื้นฟูปกป้องและเสริมสร้างมันทำให้คุณกลับมาเป็นคุณอีกครั้งมอบพลังความชัดเจนและศักดิ์ศรีให้คุณ หากใครที่คุณรักกำลังสูงวัยดูแลเขาด้วยความรู้นี้สอนให้เขาดื่มน้ำอย่างช้าๆด้วยความตั้งใจอย่ารอจนกว่าจะกระหายจำไว้ว่าหลังจากอายุที่มากขึ้นความกระหายไม่สามารถเรียกร้องได้ดังเดิมแต่น้ำยังคงส่งเสียงเรียกร้องผ่านความอ่อนแอความสับสนหรือความเจ็บปวด ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้และสละเวลาเรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของการดื่มน้ำให้เพียงพอในวัยสูงอายุ ตอนนี้ฉันอยากรู้จากคุณ สิ่งหนึ่งที่คุณได้เรียนรู้ในวันนี้ และคุณจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันคืออะไร กรุณาแบ่งปันความคิดและประสบการณ์ของคุณในความคิดเห็นด้านล่างเรื่องราวของคุณอาจเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นดูแลตัวเองได้ดียิ่งขึ้น หากคุณชอบวิดีโอนี้กรุณาทิ้งความคิดเห็นไว้ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครสมาชิกช่องของเราบน YouTube เพื่อรับคำแนะนำสุขภาพและแรงบันดาลใจเพิ่มเติม เรามาร่วมกันสร้างชีวิตที่แข็งแรงสดใส และมีความสุขในทุกวัย